สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักตัวนิยมนะฮะของลูกค้าหลายคนอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับมานำให้ชมกันนะตัวนี้เนี่ยจะเป็น KOMATSU นะฮะ WA 200 รุ่น 5 นั่นเองนะครับและก็ด้วยความที่เป็นตัวนิยมของเขาเนี่ยนะฮะที่มาของเขาเนี่ยก็คือในส่วนของตัวรุ่น 5 แบบนี้นะลูกค้าครับรูปทรง body ของเขานะฮะระบบการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบใหม่หมดแล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยยังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะลูกค้าครับไว้อยู่นั่นเองนะครับในตัวของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขายังคงใช้งานเป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นเครื่องคอมนะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับการดูแลของเขาเนี่ยเหมือนกับอารมณ์สไตล์คล้ายกับรุ่น 1 รุ่น 3 เลยนะฮะก็คือเป็นเครื่อง direct ธรรมดาเลยเป็นปั๊มสายธรรมดานะฮะไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องมีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ200รุ่น 5 นะครับรูปทรงเนี่ยโอ้โหสวยนะฮะมาโฉมใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีของเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามสไตล์รถ 200 นะครับเขาจะมาพร้อมกับบุ้งกีขนาด 2 คิวนั่นเองนะลูกค้าครับนี่ตามสไตล์200 นะครับแล้วก็เบอร์ยางของเขาเนี่ยแน่นอนนะฮะ 17.5 25 นะครับตัวนี้นะครับ standard เลยนะครับแขนนะฮะ arm นะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะตัวนี้นะครับแห้งกิ๊กเลยนะครับเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดนึงในส่วนของเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะพวกการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นแบบใหม่หมดเลยนะครับเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ปั๊มนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเกียร์ปั๊มเนี่ยพวกการใช้งานของเขานะฮะเราก็ใช้งานเขาได้ง่ายขึ้นมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับแห้งๆนะฮะสวยๆงามๆเงาๆนะครับตัวนี้นะครับ สวยหมดนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ WA 200นะครับสวยมากนะครับดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับนี่ชิป นะครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่เป็น6สูบเทอร์โบนะความแรงเนี่ยบอกได้เลยว่าเหลือๆนะฮะพัดลมด้านหลังแน่นอนนะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบเนี่ยหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะยิ่งเครื่องร้อนก็ยิ่งหมุนแรงนะฮะแต่ถ้าเกิดเครื่องไม่ร้อนเนี่ยเขาจะไปชิวๆนะฮะค่อยหมุนไปของเขานะครับนี่นะฮะให้ดูฝั่งหัวฉีดบ้างนะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวนะฮะเบอร์รหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับเขาจะใช้เครื่องนะฮะเป็นเครื่อง KOMATSU 6D102 นะตัวนี้นะครับแล้วก็สภาพเครื่องเนี่ยแห้งสวยดีมากๆทั้ง2ฝั่งเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็แน่นนิ่มดีปกตินะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่งามมากนะฮะยางเยิงนี่มาสวยทั้ง4เส้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนอีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนนะครับไม่มีรอยร้าวเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปด้านบนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับนี่บอกได้เลยว่าหล่อเหลาเอาการมากๆนะตัวนี้นะครับเบาะเนี่ยตีโลโก้ KOMATSU บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับชิป นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้ control เนี่ยเป็น control เดียวนะครับตัวนี้นะครับอยากให้ได้แจ้งไปนะเป็นโฉมใหม่หมดแล้วนะครับเป็น control เดียวแบบนี้เลยและค่าสภาพนะฮะ control ความแรงในการทำงานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะลอยได้นิ่มๆ สบายๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงนะตัวนี้นะครับ แรงไวนิ่มนุ่มนะครับตัวนี้นะครับ โอเคถัดมาในส่วนของตัวเกียร์ของเขานะครับอยากให้ได้แจ้งไปด้านล่างเป็นเกียร์ออโต้นะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อดีข้อเด่นของเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือเรื่องรอบนะฮะเรื่องความแรงในการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อมากๆคือแรงนะฮะแล้วก็รอบเนี่ยมาไวมากๆเหยียบไปเนี่ยแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับนี่นะฮะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหานะรถรุ่นใหม่ที่ต้องการแบบรอบในการทำงานไวๆทำงานแข่งกับเวลาเนี่ยเจ้าพวกรถเกียร์ปั๊มพวกนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะไวนุ่มนะครับขับนิ่มแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากๆเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะนุ่มนิ่มนะครับบอกเลยนะฮะขับทั้งวันเนี่ยก็ไม่เหนื่อยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ข้อดีของเกียร์ปั๊มอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเรานะลูกค้าครับเขาจะชะลอความเร็วไปในตัวด้วยนะนี่เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะครับพอผ่อนความเร่งปุ๊บนะฮะเขาก็จะค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแค่ชะลอความเร่งเท่านั้นนะครับนี่นะฮะพอชะลอปุ๊บเบรกเลยนะครับดีมากบอกเลยนะระบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าขับใช้งานทั้งวันเนี่ยไม่เหนื่อยแน่นอนนะฮะเพราะว่าลมเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราใช้งานขาของเราเนี่ยแค่ข้างเดียวนะลูกค้าครับข้างนี้เนี่ยแทบไม่ได้ขยับเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ใช้งานปุ๊บเราก็เหยียบไปนะครับปึ๊บนะฮะพอเราจะเบรกปุ๊บเราค่อยๆผ่อนนะครับเขาก็จะเบรกไปเองแบบนี้นะครับนี่ถือว่าดีมากนะฮะระบบนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเจ้าตัว200รุ่น5คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลย ก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมคันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้ก็ไม่แพงนะฮะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้กับรถตัว KOMATSU WA 200 รุ่น 5 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ